สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงการคำนวณกระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทาน 15 ohm ในวงจรที่เห็นนี้นะคะ ด้วยวิธีการวิเคราะห์แรงดันที่โหนด หรือที่เรียกว่า Node voltage Analysis ค่ะ วงจรนี้มี 4 โหนดด้วยกัน และเราจะเลือกโหนดที่ 4 เป็นโหนดอ้างอิงหรือโหนดกราวด์ค่ะ ในวิดีโอนี้จะอธิบายขั้นตอนการคำนวณทั้งหมดตั้งแต่การเขียนสมการของแต่ละโหนด ไปจนถึงการหากระแสผ่านตัวต้านทาน มาเริ่มกันที่โหนดที่ 1 นะคะสำหรับการคำนวณแรงดันที่โหนด เราจะใช้กฎของกระแสของเคิร์ชฮอฟที่บอกว่าผลรวมของกระแสที่ไหลเข้าและออกจากโหนดจะต้องเท่ากับ 0 จากกฎนี้เราจะเขียนสมการที่โหนด N1 ว่า I1 บวก I2 บวก I3 เท่ากับ 0 จากนั้นเราจะใช้สูตรที่เกี่ยวข้องกับแรงดันและกระแสที่ว่า V เท่ากับ IR โดยที่ V คือแรงดัน I คือกระแส และ R คือความต้านทาน ซึ่งจะได้กระแสในแต่ละสาขาดังนี้ VA ลบ V1 ส่วนด้วย 10 บวก 3 บวกด้วย VA ลบ VB ส่วนด้วย 20 บวก VA ลบ VC ส่วนด้วย 15 ค่ะ เท่ากับ 0 ค่ะ สมการนี้เป็นการคำนวณกระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทานในแต่ละสาขา จากนั้นเมื่อคำนวณค่าต่างๆที่เกี่ยวข้อง เราจะได้ 3VA ลบ 3V1 บวกด้วย 6VA ลบ 6VB บวก 9VA ลบ 9VC เท่ากับ 0 ค่ะ ซึ่งจัดรูปสมการออกมาเป็น 17VA ลบ 9VB ลบ 8VC เท่ากับ 9,000 ค่ะ นี่คือสมการที่ 1สำหรับโหนดที่ 1 ค่ะ เราจะเก็บสมการนี้ไว้ก่อน และย้ายไป ต่อไปเรามาดูที่โหนดที่ 2 นะคะ การคำนวณที่โหนดนี้ก็เช่นกัน เราจะเริ่มจากกฎของกระแสของเคิร์ชฮอฟเหมือนเดิม ซึ่งเขียนสมการได้ว่า I7 บวก I8 บวก I9 เท่ากับ 0 จากนั้นเราจะแทนค่ากระแสในแต่ละสาขาด้วยแรงดันและความต้านทานดังนี้ VB บวก V1 ลบ VA ส่วนด้วย 40 บวกด้วย VB บวก V2 ลบ VA ส่วนด้วย 20 บวก VB ส่วนด้วย 40 เท่ากับ 0 ค่ะ ซึ่งเมื่อคำนวณค่าแล้วจัดรูปจะได้ลบ 3VA บวก 4VB เท่ากับลบ 3,000 ค่ะ นี่คือสมการที่ 2สำหรับโหนดที่ 2 ค่ะ ต่อมาคือ node สุดท้าย node ที่ 3 ค่ะ จากกฎของกระแสของเคิร์ชฮอฟเราสามารถเขียนสมการได้ดังนี้นะคะ I 4บวก I 5บวก I 6เท่ากับ 0 แทนค่ากระแสในแต่ละตัวด้วยแรงดันและความต้านทานจะได้ว่า VC ลบ VA ส่วนด้วย 15 บวก VC ลบ VB ส่วนด้วย 5 บวก VC ลบ V 3ส่วนด้วย 25 บวก 35 เท่ากับ 0 ค่ะ จัดรูปสมการออกมาจะได้ลบ 4 VA บวก 17 VC เท่ากับ 26,000 ค่ะ นี่คือสมการที่ 3สำหรับ node 3 นะคะ ตอนนี้เรามีสมการทั้งหมด 3 สมการแล้ว ซึ่งได้แก่ I 1 17 node ที่ 1 17 VA ลบ 9 VB ลบ 8 VC เท่ากับ 9,000 node ที่ 2 ลบ 3 VA บวก 4 VB เท่ากับ3ลบ 3,000 ค่ะ node ที่ 3 ลบ 4 VA บวก 17 VC เท่ากับ 26,000 ค่ะ ต่อไปนี้เราจะใช้การแก้สมการเชิงเส้น เพื่อหาแรงดัน VA VB และ VC โดยวิธีการแก้สมการสามารถใช้ determinant มาช่วยในการคำนวณ ซึ่งเมื่อคำนวณออกมาแล้วจะได้ว่า VA เท่ากับ 1,731.11 โวลต์ค่ะ VB เท่ากับ 548.33 โวลต์ค่ะ และ VC เท่ากับ 100 1,936.73 โวลต์ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำค่าแรงดันเหล่านี้มาหากระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทาน 15 ohm ที่เราสนใจ โดยใช้สูตร I 4เท่ากับ VC ลบ VA ส่วนด้วย 15 ค่ะ แทนค่าตัวเลขได้จะเป็น I 4เท่ากับ 1,936.73 ลบ 1,731.11 ส่วนด้วย 15 ค่ะ เท่ากับ 13.708 แอมป์ค่ะ ซึ่งหมายความว่ากระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทาน 15 โอห์มนี้คือ 13.708 แอมแปร์ค่ะ สรุปแล้วกระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทาน 15 ohm ในวงจรนี้ เท่ากับ 13.708 แอมแปร์ค่ะ วิธี Node voltage Analysis ที่เราใช้ในวันนี้นะคะ เป็นเทคนิคที่มีประโยชน์มากในการวิเคราะห์วงจรไฟฟ้า โดยเฉพาะวงจรที่ซับซ้อนที่มีตัวต้านทานหลายตัว หรือมีแรงดันหลายจุด หวังว่าทุกคนจะเข้าใจวิธีการนี้มากขึ้น และสามารถนำไปใช้ในการคำนวณวงจรอื่น ๆ ได้